ว คือวันนี้สิ่งที่ผม อยากจะมาเรียกมาคุยตรงนี้ ต่อหน้าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่าน คือวันนี้ ยังมีอะไรติดค้างหรือว่า ใดๆทั้งสิ้น ผมขอเป็นพี่ถุและพี่กิฟต์พี่กระลอกพี่น้องทุกคนขอเป็นส่วนตัวกลาง ในเรื่องทรัพย์สินเรื่องของพี่เบิร์ด ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้พี่ฝน มีความคิดเห็นเป็นยังไงครับ
ก็เอาตามตามคุณบอลเนี่ย
ตามคือ
ก็อย่างที่คุณบอลพูดเดี๋ยวพี่ก็จะจะรับฟังแล้วก็จะทำตามทุกอย่างนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มีอะไรบ้างคะพี่ฝนแจกแจงให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
จัดแจงคือให้คุณบอลจัดแจงว่าจะจะจะให้พี่ตอบว่าไง
เอาอย่างนี้
พี่ไม่เข้าใจ
สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆ
ให้บอล
สั้นๆและกระชับถ้าพี่ผลเห็นว่าผมพี่ค้านได้เลย
อ่า
นะ
ได้
ผมขอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่โรเบิร์ตได้ฝากผมไว้คือทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นของพี่โรเบิร์ต ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ที่เป็นของพี่เบิร์ต จากวันนี้เป็นของลูกและเมีย ทั้งหมด พี่และญาติโอเคไหมครับ
โอเคครับ เดี๋ยวต่อหน้าต่อหน้าพี่ชายเลยครับ
พี่โอเคชัวร์นะ แล้วก็ไม่มีมาโพสต์แขวะหรือว่าอะไรใดทั้งสิ้นโอเคไหม
แต่พี่ไม่เคยโพสต์นะครับแต่ไอ้นั่นแต่พี่โอเค
เข้าใจเข้าใจไม่พูดถึง
เรื่องเก่าอย่าไปพูด
พี่โอเคพี่โอเคโอเคครับ
พี่ฝนโอเค
โอเคทุกอย่างโอเคสาบานเลยครับโอเคตอน
อ่าเพื่อให้พี่เบิร์ดไปสบาย
แล้วด้านที่น้าน้าหลงนี่จะจะ
นั้นหลงโอเคแล้วครับโอเคถ้าเกิดเขาไม่โอเคพี่จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อหน้าศพพี่ชาย
เท่ากับพี่เป็นตัวแทนของญาติญาติ
ใช่ลงที่พี่คนเดียวเลยครับถ้าใครมายุ่ง
เพราะว่า ที่ผมรู้สึกว่าที่อมรินทร์สัมภาษณ์ไปเกี่ยวกับน้าหลง ถามว่าความรู้สึกที่เขาพูดไป วันที่วันที่เอ่อ คุณบอลบอล มาเยี่ยมมาเยี่ยมโรเบิร์ตให้เงินโรเบิร์ตเท่าไหร่ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมาพูดกับผมแบบนี้ ซึ่งที่ผ่านมาผม มาเป็นประจำถูกไหมคะ พี่แจ๋ว
ใช่ใช่ค่ะใช่คือ
ผม
คือพี่บอลเขาจะมาทุกวัน มาทุกวันไม่มีไม่มีว่าวันไหนจะไม่มาแม้แต่วันไหนที่มีงาน เลิกงานดึกขนาดไหน ตีสองตีสามเขาก็ต้องมาพร้อมกับอาหารของพี่เบิร์ดเพราะว่าพี่เบิร์ดเขาบางทีเขาต้องกินอาหารตอนตีสาม พี่บอลเขาต้องหิ้วมา ถึงว่าน้องๆอ่ะถ้าเขาไม่อยู่เขาต้องฝากให้เด็กที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อจะดูแลพี่เบิร์ดช่วยพี่หาซื้อกับคงกับข้าวต้องสั่งทุกอย่างห้ามไปไหนนะต้องดูแลถ้าพี่แจ๋วไม่อยู่ก็ให้เด็ก เอ่อน้องๆอ่ะอยู่แทน ซึ่ง ไม่เคยขาดตกบกพร่องเขาจะสั่งกำชับมาเลยค่ะ
แล้วก็คือ บอลเอาเงินมาให้โรเบิร์ตเท่าไหร่ ผมก็สะอึกพี่เบิร์ตเดินมาส่งผมนะฮะนี่ผมกำลังแจ้งที่น้าหลงพูดนะ ว่าผมด้วยความที่ผมสะอึกผมก็พูดทำไมในใจว่าทำไมคุณถามผมแบบนี้ ผมก็พูดว่าพันสองพันครับ แต่ในใจผมโกรธไหมผมโกรธ เขาก็เลยพูดว่า เอามาให้เยอะๆหน่อยนะ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพูดว่าทำไมไปพูดกับเขาแบบนั้น ถ้าไม่รู้อะไรถามผมนี่พี่เบิร์ดพูด
ใช่
แล้วผมก็เลยนับหนึ่งสามผมถึงเดินออกไป ผมไม่อยากกลับมาต่อกรเพื่อให้คนป่วยไม่สบายใจ และพี่เบิร์ดอีกวันหนึ่งผมมาหาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยกมือไหว้ขอโทษผมแทนญาติพี่น้องที่เขาใช้คำพูดแบบนี้กับผมแต่ผมไม่ได้ติดใจ แต่ที่ผ่านมา ที่ผ่านมา พี่กับพี่แจ๋วไม่เข้าใจกันญาติพี่น้องไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างอคติ นะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมอยากให้จบณวันนี้ ผมไม่อยาก มาเป็นตัวละครในเรื่องนี้ ผมไม่อยากมาพูดออกสื่ออะไรเรื่องแบบนี้ พี่โอเคขอโอเคแบบจริงๆนะครับ
โอเคจากใจเลยครับ
พี่ไม่ตั้งทนายอ่ะพี่พูดตรงนี้เลยผมต้องการให้ทุกคน
พูดเลยครับ พี่ไม่มีทนายพี่ทำอาชีพค้าขายพี่ไม่ไม่มีอะไรเลยครับ
แต่พี่เคยคุยกับผมว่ายังไง
ไม่เคยเลยครับ
เออ
ว่า
ว่าพี่จะตั้งทนายมา
แต่
พี่ก็มีทนายของพี่
อันนั้นช่วงระหว่างมโหเพราะเราส่งพี่ชายเราไปสู่มะเร็งแล้วคุณมาเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ที่เราบอกว่าพี่เราเป็นมะเร็งก็คือก็ก็คือว่าเดี๋ยวต้องเอาใบนั้นมาให้คุณบอลเสร็จเรียบร้อยมามามารักษาแบบคนละโรค
อ่า อ่า เพราะผม แล้วผมก็บอกพี่
คนละโรคพี่ก็เลยไม่ได้มาแค่นั้นคือว่าพี่น้องก็คุยกันในการไม่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ไงครับไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็เลยไม่ไม่รู้อะครับแค่คุยในโทรศัพท์ครับนั่นแหละเรื่องมันแค่นี้แหละครับก็เลยเข้าใจผิดกันนะครับ
อ่า อ่า ครับ ก็วันนี้ทุกอย่างเอาง่ายๆสรุปนะ
อ่า
ว่าพี่ฝน ยกทั้งหมดให้กับพี่แจ๋วและลูกๆเป็นคนดูแลทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ต่อหน้าพี่ชายเลยครับ
เนาะ อ่าโอเค
แล้วก็ขอว่าคือทุกสิ่งอย่างที่ว่าเรามีประเด็นกันมา กับญาติพี่น้องแล้วก็ไม่เข้าใจพวกพี่ๆ
ครับ
ก็ถ้าเขาไม่เข้าใจคิดว่าพวกพี่ไม่ดีพวกพี่ยินดีขอโทษขอโทษญาติพี่น้องเราทุกคน
ครับครับผมก็ไม่ได้เจตนาทุกคนเข้าใจผิดระหว่างตกใจอะครับมันไว
นะพวกเราก็เอ่อ
อืม
เกินไปเขาเพิ่งแถลงข่าวด้วย
ครับ
แล้วพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็เลยเป็นเป็นเป็นโทรกันลงกันนะ
ก็
อืม
ที่คนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่เคย
ตอนนี้ก็
พอยิ่ง
มาเยี่ยม
สรุป
ยิ่งยิ่งรื้อมันจะมันก็ยิ่งไม่จบไม่สิ้นถูกไหมพี่พี่ฝน
ใช่ใช่แต่แต่แต่วันนี้รู้แล้วครับขอโทษคุณบอลไว้เพราะคุณบอลเหนื่อยจริงๆแล้วก็ทำให้เห็นจริงๆครับที่ทางพี่จะเป็นตัวแทนทางพี่น้องครับ ให้คุณบอลเจริญขึ้นแล้วก็ให้ดังกว่าเดิมที่ช่วยครอบครัวพี่กับพี่ชายพี่อ่ะ
ผมไม่ขออะไรผม
พี่ก็เสียใจนะ
ที่ผมออกมาวันนี้แค่ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ตพี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผม พี่วันนี้จบสิ้นแล้วขอให้พี่ดวงวิญญาณพี่นอนตายตาหลับเถอะครับเพราะวันที่พี่จากไป ตาพี่ไม่หลับพี่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ผมทำให้พี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ต โอเค ทั้งสองฝ่าย
ทุกอย่างจบแล้ว
มีอะไรจะพูดไหมคะพี่ฝนมีอะไรจะพูด
จบ
ฝนมีอะไรจะพูดไหม
ไหมคะ
มีขอขอโทษทีมงานนะทุกคนนะแล้วก็บริษัทที่ช่วยช่วยพี่ชายเรามาตลอดแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็หลานนะครับแล้วต่อไปนี้เราก็หลังจากงานแล้วเราก็จะคุยกับหลานเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างจบเพราะเราไม่เคยมี ไม่เคยมีว่าพี่เราเป็นดาราทั้งบ้านมีคนเดียวก็คือไม่ก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ถึงได้เป็นอย่างนี้กันเพราะอยู่บ้านๆกันจะพูดมึงกูอะครับแต่ก็ไม่รู้ก็มาอยู่อีกสังคมหนึ่งต้องขอโทษด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำไมถึงถึงถึงมีการ ก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงมีปากเสียงอะไรมันเป็นตัวจุดชนวนให้มันเกิดการแตกแยกกันระหว่างพี่แจ๋ว
ก็บางทีพี่คุยโทรศัพท์คุณบอลไม่เคยคุยกับเขาครับบางทีพี่ก็เหมือนเหมือนเหมือนความโมโหเขาดูแลพี่ชายอยู่เรื่องโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ความที่พูดแทนพี่ชายหรือเปล่าหรือโมโหอะไรก็ก็พูดกับเขาไม่ไม่ค่อยดีจริงๆครับเขาก็ตกใจเขาเขาไม่เคยคุยกับพี่ตั้งพี่ชายพี่มาอยู่เขาสิบปีอะ เขาจะปรึกษาตลอดจะบอกตลอดบางทีคุณบอลก็โทรไปครับสี่ห้าทุ่มเขาเขาก็โทรไป แต่คราวนี้ได้ข่าวมาเราก็ได้มาเขาได้มาก็เลยมาปะกันนะครับ นี่บอกตรงก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับก็ต้องขอโทษด้วยครับ
เอาจริงๆครอบครัวเรายอมรับพี่แจ๋วไหมคะ
ยอมรับฮะยอมรับพี่แจ๋วเขาไปบ้านที่พี่หัวหินก่อนที่จะพี่ชายจะเสียไงเขาแป๊บเดียวอ่ะพี่แจ๋วเขาก็กับแบบไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนเขาเหนื่อยพี่ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับพี่เคยคุยเขาเรื่องโรงพยาบาลแล้วก็ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เขาเดินเขาก็บ่นเหนื่อยให้พี่ฟังตอนไปศรีราชไปอะไรไง แล้วพี่ก็ทำงานอยู่ตรงนู้นด้วยครับมันเลยคุยกันงงไปหมดเพื่อความเป็นห่วงพี่ชายมากเกินไปอะครับเพราะเราเพิ่งเจอพี่เราอะครับเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เขามาเล่นนี่ก็ไม่ค่อยเจอกันนะ
ค่ะพี่แจ๋วมีอะไรจะพูด
อืม
ไม่มีค่ะพี่ไม่มีถ้าเกิดว่าโอเคคือ พี่ก็อยากให้มันจบอะค่ะ <coughs> คือ เห็นแต่เห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
สภาพจิตใจพี่แจ๋วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็
ไม่ดีเลยเนาะคิด
คือก็คือถ้าถ้าสมมติว่าเอ่อทางทางกับฝ่ายญาตินี่ก็โอเคค่ะพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ คือ พี่ขอให้ ขอให้เห็นเห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่พี่ก็เห็นกับพี่ชายพี่กับคุณบอลนะเขาเขาเหนื่อยจริงๆเขาช่วยจริง
อย่างเดียวแล้วก็ พี่ก็คิดว่ามัน มันถึงเวลาที่จะต้องยุติแล้ว
อืม
เรื่องแบบนี้มันไม่มันไม่น่าเกิดอะค่ะ
บางทีเรื่องยิบยับอะฮะเขาก็นอนไม่หลับเขาก็เหนื่อยเราเข้าใจคุณบอลเป็นคนกลางเข้าใจ
มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
น้องยุ้ยกับน้องใหม่
ยุ้ยก็ใหม่ลูก
น้องยุ้ยน้องใหม่มีอะไรจะพูดไหม ใหม่กับข้าว
ก็
ข้าวพูดดังๆลูกข้าว
ใจหนูเองนะคะก็คือว่า ขอให้จบเพราะว่าเห็นแก่พ่อ แล้วก็พ่อก็จะไม่สบายใจ ถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่ ความสบายใจของพ่อ พ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน ขอให้เข้าใจกันดีๆอะค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วมันก็คือครอบครัว ทุกคนก็คือครอบครัวน้าแจ๋วก็คือครอบครัวน้าฝนก็คือครอบครัวจริงไหมคะคำว่าครอบครัวเราก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้
อืม
ครอบครัวคือต้องรักแล้วก็สามัคคีกัน มีอะไรก็ต้องคุยกันตรงๆ เรื่องที่ผ่านมาก็จบแค่นี้ แล้วก็เริ่มกันใหม่ นึกถึงหน้าพ่อกันเยอะๆแค่นี้ค่ะทำเพื่อพ่อ
อืม เพราะว่าคือจะบอกว่าพี่เบิร์ด ไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านครับไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ ให้เป็นของลูกและเมียที่เขาดูแลที่เขาลำบากกันมาตั้งแต่ยังไม่ใช่โรเบิร์ตสายควันพี่แจ๋วดูแลพี่ชาเอ่อพี่เบิร์ดเนี่ยแบบ จากวันที่อยู่ห้องเล็กๆอ่ะ ให้เขาเถอะ
ไม่ใช่แต่พี่เคยขอแย้งนะครับพี่เคยโทรบอกบอลตั้งแต่พี่พี่ยังไม่เสียนะครับ
ว่า
พี่คือว่าทุกอย่างพูดให้หลาน คือว่าพี่ชายพี่เป็นอะไรพี่พี่คือว่าพี่ก็มีบ้านแล้วก็บอลก็บอกพี่ว่าบ้านหลังเล็กให้ลูกบ้านหลังใหญ่พี่แจ๋วไงครับ
อ่า อืม
แล้วแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่จะมาเอาพี่ไม่ได้เอาแล้วพี่ก็มีบ้านที่หัวหิน
เพราะว่าคือพี่
พี่ชายพี่แจ๋วก็ไปเห็นบ้านพี่หมด
อ่ะถ้าพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่จบนะ
นั่นแหละจบจบครับ
ไม่ถ้าพี่ไม่พูดอย่างนี้ผมผมก็จะไม่จบกับพี่นะ
เออแล้วพี่พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงสมบัติอะไรใช่
พี่ผมอุตส่าห์สรุป พี่แต่สิ่งที่พี่พูดกับผมมันไม่ใช่อย่างนี้ผมถึงเรียกมาเคลียร์นี่นะ
ว่า
อ้าวพี่ต้องรู้สิ ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนี้นะพี่ฝน ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนั้นพี่เบิร์ดพี่ พี่ต้องรู้ว่าทำไมถึงเรามาคุยกันเพราะอะไร ทำไมผมถึงต้องมาคุยต่อหน้าทุกคน เรื่องนี้ผมไม่อยากให้มา ตลกกันทีหลัง มันไม่ใช่เรื่องสนุกผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมอยากนั่งคุยตรงนี้ต่อหน้าพี่เบิร์ด พี่ต้องจบตรงนี้นะครับ
จบครับพี่จบครับ
ไม่มีมาเรียกร้องทั้งสิ้นนะครับ
ได้จุดจุดจุดธูปสาบานแล้วก็ต่อหน้าสื่อมวลชนครับ
ไม่เป็นไรผมว่าวันนี้
พี่พี่รับแต่เพียงคนเดียวแล้ว
อ่าก็จบโอเค
ถ้ามีอะไรก็ก็พี่รับผิดชอบที่บ้านด้วยทุกอย่างครับพี่พี่
อ่า
โอเคจ้า
ลงกับพี่คนเดียวแล้ว
ครับ
จ้า
อ่าโอเคมันได้จบไป
นะ
อ่าสรุปก็ตามนั้นไม่มีปัญหาต่อไป
เนาะ โอเค มันไม่มีปัญหาก็ต่อไปอ่า โอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเค
ครับผมครับ
โอเคนะ สบาย